หนี้เราหมดหรือยังหรือว่ามันเป็นแค่คอนเทนต์
อ๋อจริงๆจะบอกว่าหนี้ยังไม่หมดเลยแต่ลดลงมาเยอะแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วว่าหนูใช้หนี้ทุกเดือนซึ่งเดือนนั้นน่ะมันต้องใช้หนี้เดือนละ1,400,000 บาทเพราะแต่ละเดือนมันหาได้ยากเพราะเงินล้านนึงมันยากมากนะกว่าจะหาได้อะซึ่งเราก็พบว่าเดือนนี้เราหาได้ครบแล้ว1,400,000 บาทก็เลยแค่โพสต์ว่าเดือนนี้ครบแล้วนะคนก็คิดว่าเอ้ยเราใช้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็พอไปอ่านคอมเมนต์คนก็แบบดีใจกับเราเยอะนะซึ่งเชื่อว่าคนก็รอว่าให้นาราคิดว่าหมดหนี้ไวๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างคนข้างๆเราอะรอไหมให้นาราหมดนี้ไว
เราอยากให้ นี่ไวไหม
หนูอยากให้หมดมากเพราะว่า
ความในใจ
คือหนูชอบไปกินข้าวบ้านยักษ์แล้วเวลาไปถึงเนี่ยต่ำๆเลยนะ50 คลิป โอ้ หันไปแล้วคือแล้วคนชอบคิดว่าเตรียมกันเปล่าไม่มีนะไม่รู้มันไปให้ใครถ่ายจากตรงไหนหันมาปุ๊บเดี๋ยวจี้เดี๋ยวอยู่ในผ้าห่มเดี๋ยวออกจาก ไม่รู้มันทำยังไงเหมือนกัน
ก็ feel พี่สาวน้องสาวช่วยเหลือกันครับเพราะว่าพี่ฟุกรอดมายืนทุกวันนี้ได้ก็เพราะนาราคอยผลักดันตลอด
เอาความจริงเลยไหมที่นาราอยู่กรุงเทพหนูเป็นคนพาเข้ามาค่ะ
ใช่ใช่พามาคนแรกแต่ก็ทวงบุญคุณไม่หยุด
ตกลงใครผลักดันใคร
ผัดช่วยกันค่ะแม่
ที่จริงเพราะหลายคนอยากถามอ่ะปุ๊กเป็นตัวแทนกันเพื่อนที่ถ่ายเพื่อนมาด้วยกันอ่ะได้ค่าตัวไหม
ครับ เอาความจริงไหมคะ
เอาจากใจ
ไม่ได้อะไรเลยแต่น้องจะเลี้ยงข้าวสั่งกับข้าวมาให้กินเยอะมากแบบเยอะมากๆเลย
ใช่คืออย่างเงี้ยคือให้อ่ะพวกเขาก็ไม่เอาเพราะเหมือนทุกคนที่มาช่วยอ่ะเขาเหมือนช่วยด้วยใจหมดเลยก็อยากเห็นเราอ่ะเฮ้ยหมดหนี้ไวๆซึ่งหนูก็ดีใจนะที่แบบพวกพี่เขาจะช่วยถึงแม้จะไม่เต็มใจก็ตามล้อเล่น
รีบหมดนะรีบหมดรีบหมดรีบหมด
คือทุกคนในบ้านพอนั่งอยู่ทุกคนจะชอบเฮฮาสนุกสนานอย่างพี่ปุ๊กน่ะชีจะช่วยประจำนาราถ่ายอันนู้นสิอันนี้สิมาถ่ายกันตั้งแต่ก่อนจะเป็นนี่แหละพี่ปุ๊กว่าถ่ายทุกตัวถ่ายได้หมดเลยอะไรเงี้ยช่วยเรามาตลอด
วันนี้7 คลิปแล้วนะคะเมื่อกี้7 คลิปแล้ว
แล้วอันนี้คือจะรายงานจะแบบว่าเลขใบเก็บเงินเหรอ
ใช่ชอบเก็บเดี๋ยวเขาก็คงหมดก็คงรวบหนูทีเดียวแหละ
จริงๆนารามีวิธีคิดยังไงสมมติว่าคนมากินข้าวบ้านเราเราจะต้องเตรียมคอนเทนต์แต่ละคนยังไงบ้าง
คือแต่ละคนเนี่ยเราต้องคิดเลยว่าเฮ้ยใครเขาชอบอะไรหมายถึงว่าชอบแกล้งเราต้องแกล้งเขาอยู่แล้วชอบกินข้าวก็เอาออกจากข้าวบ้างเอาออกมาจากข้างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยแกล้งไปทุกอย่างเลยรถขยะบ้างจอดรถหน้าบ้านให้เขาไปดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจกัน
คือเพื่อนไปถึงบ้านเนี่ยมันจะยกตะกร้ามาเลยแล้วมีสินค้านะประมาณ300แบรนด์อ่ะมันยกแบบนั้นเลย
ถึงมาแล้ว300แบรนด์คิดเอาว่าของมันจะเยอะแค่ไหนเวอร์20-30แค่นั้นไม่ถึง
จริงๆพอนาราในคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์น่ะกลัวคนมองไปว่ามันตอนแรกคิดว่าสงสารแต่จริงๆแล้วมันคือคอนเทนต์ตอนแรกที่มี
คือคนเริ่มไม่เชื่อเราแล้วว่าไหนจริงอันไหนปลอมอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูว่าเคยโพสต์หาจริงคือยายหนูก็ไม่สบายใช่ไหมคะแล้วหนูโพสต์หายาที่จะรักษายายคนคิดว่าเราคอนเทนต์อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเรากังวลไหมเรากังวลนะเพราะวันนี้วันไหนเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องจริงๆขึ้นมาจะไม่มีใครเชื่อเรา บางทีแบบว่าทะเลาะกับคนจริงๆนะกลายเป็นว่าเฮ้ยคนเริ่มเชื่อแล้วกลายเป็นเรื่องนี้ไปเลยให้เป็นเรื่องตลกไปเลยกลัวว่าวันหนึ่งอีดอกถ้ามีเรื่องจริงๆขึ้นมาเนี่ยกูไม่มีใครเชื่อกูแล้วแน่นอนจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมันต้องแยกแยะหรือแจ้งให้ทราบยังไงว่าถ้าอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือคอนเทนต์
หนูเชื่อว่าอะไรที่มันไม่มีอะไรขายของข้างหลังอ่ะเขาจะเชื่อแล้วว่าเป็นเรื่องจริงอย่างกรณีที่ผ่านมาเอออีนามันเอาจริงว่ะไม่มีขายของแล้วนะประมาณวันหนึ่งอ่ะคือสมมติถ้าถูกรถชนตายก็คือตายก่อนถึงจะเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
แต่กว่ามันจะดูว่ามีขายของไม่ขายของมันต้องดูให้ครบของ3 นาทีไปแล้วนะ
ใช่อย่างล่าสุดเรื่องการซื้อบ้าน คนก็แชร์เต็มเยอะว่ะ เรื่องซื้อบ้านเดี๋ยวว่า ทุกคนดีใจบอกว่าอีนาก็เลยซื้อบ้านอันนี้เป็นการรีวิวโครงการบ้านแล้วคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงการรีวิวโครงการบ้านหนูรู้สึกว่าการรีวิวสมัยเนี้ยเราจะทำไงให้คนแชร์และให้เจ้าของแบรนด์ถูกใจมากที่สุดและให้คนแชร์เยอะ เราก็เลยว่าเราแอบซื้อบ้านแม่เราสังเกตเลยนะว่าใน YouTube เราทำ research ก่อนเวลาใน YouTube ถ้าใครทำรายการเปิดบ้านหรืออะไรคนชอบคนที่จะมีเงินอ่ะคนจนแล้วมามีเงินเนี่ยสิ่งแรกที่เขาอยากมีเลยคือบ้านบ้านมันเป็นตัวชี้วัดทำให้เราฐานะดีขึ้นพอเราได้ซื้อบ้านที่คนต้องชอบพอปุ๊บคนแชร์เยอะเราก็มีคลิปต่อเลยว่านี่ไม่ใช่บ้านฉันมันกลายเป็นว่าเฮ้ย บ้านเขาขายได้นะ34 ล้าน
จริงเหรอ
เออ
engage มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เราต้องได้ล้านเดียวเดี๋ยวเขาจะเรียกรับไปเอาเพราะจะบอกว่า34 ล้านมันขายยากนะแต่พอเราขายได้เราก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นการตลาดอย่างหนึ่งที่ทำให้สิ่งคนมองเห็นเยอะหนูรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะขายของอะไรบนโลกใบนี้ทุกวันนี้เขาเน้นให้คนมองเห็นเยอะและสุดท้ายคนจะซื้อไม่ซื้อเขาจะตัดสินใจเองต่อให้สินค้าดีแค่ไหนแล้วถ้าของมันไม่ดังหรือไม่มีคนรู้จักคนก็ไม่ซื้อ
เอาแสดงว่าลูกค้าชอบอะไรแนวๆแบบนี้
หนูรู้สึกว่าลูกค้าไม่ได้ชอบหรอกแต่เราถนัดแนวนี้ซึ่งก็มีลูกค้าหลายคนอาจจะชอบรีวิวจ๋าๆเลยก็ได้มีหลายคนแม่แล้วพูดตรงว่าเรื่องการทำการตลาดเนี่ยมีหลายแบบหลายแบรนด์หนูก็สามารถทำได้แต่หนูว่าถนัดแนวนี้เรารู้สึกว่ายุคสมัยเนี้ยมันเป็นยุคสมัยที่คนชอบอะไรจริงๆจังๆชอบความ real อะไรอย่างเงี้ยพออะไรที่เป็น real จริงๆจังๆคนจะให้ความสนใจมากกว่าอะไรที่มันต้องมาขายของแบบ คนก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วอะทุกวันนี้ก็ยุคเศรษฐกิจมันแย่คนจะควักเงินออกไปซื้อของสักอย่างหนึ่งมันยากนะแล้วเราจะทำยังไงให้ชนะเศรษฐกิจล่ะเราก็ต้องแข่งกับเศรษฐกิจแค่นั้นเองง่ายๆ
แล้วอย่างเรื่องบ้านคุณเชื่อตัวไหนตอนนั้น
คือจะบอกว่าตอนนั้นหนูอยู่กับแก๊งเลยอยู่ในแก๊งนาราไม่ได้อยู่ทุกคนคุยกันว่าเป็นเรื่องจริง
เออ
คือหนูเนี่ยมั่นใจมากว่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่าแบบก็อยู่เห็นน้องทำงานได้เงินเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้หนี้ก็เอ้ยมั่นใจว่าไงมันก็ต้องดาวให้แม่มันแน่นอนมั่นใจจนกระทั่งแบบจนคนเอามาลงแล้วไม่ใช่หนูก็ยังบอกว่าใช่ใช่แน่นอนในกลุ่มเป็น10คนคุยว่าใช่จนคลิปออกมาคือด่ามันในใจเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ทำไงดีอ่ะแล้วคนที่ซื้ออ่ะเขาคงซื้อให้มันจบๆไปจะได้ไม่ต้องรีวิวแล้ว
แป๊บนึงบ้านมันไม่ใช่บ้านนะคะมันไม่ใช่ขนมถังแตก
คือคนจะเมนตลอดว่ามาเดี๋ยวซื้อละเอาให้มันจบๆไป
เออ ใช่แล้วก็รู้สึกว่าโอเคแต่ว่าหนูยังไม่ซื้อแน่นอนหนูบอกว่าต่อให้กลับมามีเงินอีกครั้งหนึ่งนะก็คงไม่ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่เท่านั้นนะเพราะต้องพูดตรงว่าหนูเคยผ่านในจุดที่ตัวเองอ่ะเคยมีมันทุกอย่างแล้วแล้วตอนนี้มันเจอเรื่องราวมาหลายๆอย่างนะมันสอนหนูมันทำให้หนูรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะกลับไปอยู่ในจุดบ้านหลังใหญ่ๆแล้วรู้สึกว่าเคยมีบ้านหลังใหญ่มันอยู่ไปก็ไม่ได้มีความสุขจริงๆอยู่แค่ขอแค่ หมดหนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับครอบครัวแค่นี้หนูรู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าอีก
อานาราขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องที่เราโอนเงินไปช่วยแล้วคนมาบอกว่าทำไมไม่เอาไปใช้หนี้มากกว่าช่วยเหลือ
อ๋อ ใช่ เอางี้แน่นอนมันต้องมีดราม่าอยู่แล้วหนูพูดตรงๆว่าทุกวันนี้ หนูจะใช้หนี้เดือนละ1,400,000 บาทแต่หนูต้องหาให้ได้เดือนละ6 ล้านเดือนละ2 ล้านเพื่อจะเก็บ600,000 600,000เนี้ยหนูว่าเก็บ standby ตัวเองไว้เพื่ออะไรเพื่อว่าวันหนึ่งอะ สมมติวันนี้แม่หนูอะเป็นอะไรขึ้นมาหนูทักไปขอยืมคนอื่นอะไม่มีใครให้ยืมแน่นอนเพราะเราเคยผ่านจุดที่เราเคยเดือดร้อนแล้ว และเราไปขอยืมอะไม่มีใครให้เราหนูเก็บเงินตรงนี้ standby ไว้ตลอดหรือว่าวันหนึ่งหนูอาจจะมีอะไรผิดพลาดหนูก็จะเอาเงินตรงนี้ไป standby แต่ถ้าหนูเก็บครบระยะเวลา2ปีแล้วแล้วหนูมีธุรกิจที่เติบโตขึ้นระยะ2ปีนั้นที่หนูครบกำหนดการใช้หนี้แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเค2ปีฉันไม่มีเรื่องอะไรเลยนะฉันจะเอาเงินตรงนี้คืนกับผู้เสียหายทั้งหมด และฉันน่ะถือว่าเงินก้อนฉันมีตรงนี้คืนแล้วก็คือวันที่ปิดหนี้นารา แต่ถ้าสมมติระหว่างทางหนูมีอะไรเดือดร้อนล่ะหนูไปขอช่วยเหลือใครไม่มีใครให้ยืมแค่นั้นเองแล้วก็อีกเรื่องนึงเกินโอนทำแสนเรารู้สึกว่าเราเห็นใจถ้าใครติดตามนาราเป็นคนช่วยเหลือคนมาตลอดอยู่แล้วไม่แม้กระทั่งช่วยแบบออกหน้าไม่ออกหน้ามีหมดแต่พอรู้สึกบ้านเมืองเราเดือดร้อนอ่ะหนูรู้สึกหนูเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็น อะไรที่เป็นวงกว้างและเราสามารถช่วยได้เราต้องเป็นส่วนหนึ่งหนูเป็นคนแรกๆที่ออกมาโอนเงินเลยพอเราโอนเสร็จแล้วเนี่ย100,000เนี่ยหนึ่งโอเคเดือนนั้นเราใช้หนี้เจ้าหนี้หมดแล้วสองเนี่ยมันเป็นเงินเราเงินที่มาหาด้วยอาชีพสุจริต ตั้งใจหามาและถ้าเราเอาเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือคนน่ะและให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็โอเคแล้วเราไม่ได้ไปจ่ายค่าบริจาคให้กับมูลนิธิกันจอมพลัง ให้เขาได้รู้สึกว่า เงินที่เราช่วยไปเนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกโอเคอะแม่
ที่จริงพอเราทำคลิปไปเรากลัวคนมองไปเมื่อกี้บอกว่ากลัวคนไม่เชื่อคือมองเราเป็นเด็กเลี้ยงแกะเพราะว่าคลิปมันค่อนข้างที่แบบ pattern มันซ้ำๆกัน
หนูรู้สึกว่าคนชินกับนาราแล้วแรกๆคนอาจจะหมั่นไส้แต่ว่าหนูรู้สึกว่าคนชินคนมองเป็นเรื่องสนุกแต่ก็จะมีคนที่แบบว่าเฮ้ยแบบ อีนาราแกล้งเกินไปมันมีอยู่แล้วแม่มองบนโลกใบนี้มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบเราหนูอยู่ตรงนี้มา7 ปีแล้วว่าหนูรู้สึกหนูชินอะไรกับพวกนี้แล้วสิ่งที่หนูทำที่สุดคือหนูทำให้คนที่จ้างงานเราเนี่ยถูกใจแล้วก็ยังมี FC ที่ชอบเราเยอะวันใดที่หนูจะปรับเปลี่ยนคือวันที่คนไม่ชอบเราอะเยอะมากกว่าคนที่ชอบส่วนคนที่ชอบเราเยอะกว่าคนที่ไม่ชอบเราเนี่ยหนูว่ามันทำต่อไปมันดีที่สุดแสดงว่าผลลัพธ์ที่เราทำเนี่ยมันดีกับตัวเราและหลายๆคนด้วย
ลูกค้าที่มาจ้างกันพอมันออกมาแล้วเขามี feedback กลับมาอย่างไรบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เขาชอบคือทุกอย่างหนูไต่ตองความคิดที่ออกมาเนี่ยเรามีการผ่านการคิดแล้วเพราะเราเคยผ่านจุดที่มันพังมาแล้วไงเราคิดว่าเอ้ยมันจะกระทบกับใครไหมสิ่งที่เราจะไปเล่นเลยก็คือ สีผิวเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่มันกระทบใช่อะไรเงี้ยเราจะไม่เล่นเลยเพราะรู้สึกว่ามันจะกระทบกับใครหลายๆฝ่ายเราเล่นที่พอเล่นได้แล้วก็เล่นรู้สึกว่ามันไม่กระทบใครแค่นั้นเองหนูเลยรู้สึกสิ่งที่เราเอาออกไปอ่ะมันอาจจะไม่กระทบใครมากเพราะอย่างโลงศพมีดราม่าไปดราม่าว่าเอ้ยคุณแก่ไปนอนในนั้นอ่ะสงสารเขาคนแก่เต็มใจไปอะไรเป็นฟีลวันนี้รู้สึกว่าคนที่มาเล่นกับเราเต็มใจแล้วแค่นี้เราก็มีความสุขที่สุดแล้วไม่
ความเหยียดหรือว่าอะไร
แล้วน้องให้ค่าจ้างทุกคนนะฮะ
ได้เขาดังแก่ ให้ค่าจ้างทุกคนเพราะว่า
แต่พวกเราไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ถามในเพื่อนในกลุ่มๆเนี่ยใครที่โดนใช้เยอะที่สุด
ใช้เยอะที่สุดนะอันดับหนึ่งเป็นกะทิ2ปิกลี่3โปกรอน4พี่มิก5ผอแตงโม
ทำไมอ่ะเขามีอะไรกันอยู่ไงห้าคนนี้เอาเขา
ใช่ อยู่บ้านเดียวกันค่ะ
อ๋อจับจ่ายใช้สอยง่ายเหรอ
ใช่แล้วก็อาจจะแบบว่าใครมาหนูก็จับถ่ายเลยกลับมาก็จับถ่ายเลยใช่เพราะว่าก็ต้องขอขอบคุณพวกพี่เขาที่คอยช่วยเหลือมาตลอด
สบายมากสบายมาก
ให้นาราฝากถึงคนที่ดูคลิปเราแม้เขาจะด่าแต่เขาก็ดูจนจบ
ใช่ก็ฝากด้วยแล้วกันนะแม่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เราเจอแต่เรื่องเครียดแล้วไม่อยากให้แม่เนี่ยเครียดอะไรเลยแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องตลกเป็นสนุกตลกเฮฮาดูแล้วมีความสุขแม่จะไปคิดอะไรจริงจังมากชีวิตนี้คนเราเกิดมาให้ความสุขมาอยู่กับเรานิดเดียวแต่ความทุกข์มาอยู่กับเรานานเก็บความสุขไปเยอะๆแม่ตายไปเอาไปไม่ได้หรอกนะตายไปวัวควายเหลือแต่หนังเคยได้ยินไหมล่ะเนี่ย
เขาโกงเรา
อัปเดตเรื่องความรักนิดนึง
ความรักเออยังไง
อ่ะถามนาราก่อนสรุปยังไงเขายังไง
เอา
กับแฟนเขาอดีตแฟนเขามัน
เราคนนอกเขายังไง
เขาเลิกกันจริงนะ
คือยังไง
เออ
แต่เหมือนเขายังทำธุรกิจ
แต่ที่ทำแต่คลิปที่ออกมาดูเหมือนจริงไม่จริงบ้างงงไปหมดแล้วนะ
คือเขายังไม่เหมือนเป็นเพื่อนอันนี้เขาตอบเองดีกว่าค่ะ
ไม่ก็เลิกกันจริงแต่ทำธุรกิจด้วยกันนะครับเปิดบริษัทด้วยกันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น partner กันนะครับเพราะว่าเหมือนหุ้นของบริษัทสองบริษัทเนี่ยแบ่งครึ่งกัน
เออก่อนหน้านี้มันทำใจลำบากไหมเพราะไม่มีการเจอหน้ากันเลยแทบจะแบบว่า
เดือนแรกแค่หนูว่าหนูแค่เดือนแรกค่ะตอนนี้มันปีกว่าแล้วก็ไวปีกว่าแล้วค่ะก็ ชินแล้วค่ะปกติแล้วชินแล้ว
ทำไมเราที่สัมภาษณ์
ใช่ใช่ปีกว่าแล้วค่ะแล้วก็เจอกันอาทิตย์ละ2 วันค่ะ
แต่คือด้วยความแบบคลิปคนเขาก็เหมือนแบบคิดว่ามันจริงๆมันแบบกลับมาดีกันแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันคือคอนเทนต์หรือเปล่าที่แบบว่าจะเอาแม่แง่งอน
ไม่อันนี้เลิกจริงเพราะว่าตอนก่อนหนูจะบอกว่าเลิกกันเนี่ยก็ผ่านมา3 เดือนถึงจะประกาศว่าเลิกกันเพราะฉะนั้นหนูว่าหนูชัวร์แล้วถึงประกาศอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้แบบเขาก็มีแฟนแล้วหนูก็มีแฟนแล้วครับ
อุ้ย
อุ้ยอันนี้ประกาศครั้งแรกเลยว่ามีแฟนแล้ว
หนูเล่นไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
นางนาราว่าไงคะ
ยังไง ยังไงนารายังไง
คือพวกเราตอบว่าพวกเราไม่มีแฟนหรอกค่ะพวกเรา เที่ยวบาร์โฮสอะค่ะ
หนูไม่เคยไป
เขา
ไม่
เธออย่างงี้หนูจะบอกพี่ตลอดว่าความรักที่ดีมันหายากเขาก็แฟนเก่าเขามา10
เออ
กว่าปี
เออ
เวลาจะไปหาคนใหม่อะที่มันดีกว่าคนเก่ามันยากอยู่แล้ว
เออ
เราสัญญากับสองคนว่าเราจะไม่มีแฟนเที่ยวบาร์โฮสให้มันมีความสุขที่สุด ไม่ต้องแอบแม่
ซึ่งวันนี้จะเป็นงานเที่ยวเบาครั้งแรกถูกไหม
อ้าว
เขาจะพาไปเที่ยวครั้งแรกวันนี้ค่ะ
คือแบบ พี่สาวจะสอนเราตลอดว่าการที่เที่ยวอ่ะมันหนูจะบอกว่าแม่อย่าเพิ่งมีใครไม่อยากให้มีใครและนางก็จะสอนตลอดว่าอย่าเพิ่งมีใครการเที่ยวบาร์โฮสอ่ะ เขาจะพาหนูไปแต่เขาไม่ยุ่งอะไรเลยนะ
เออ
เขาเห็นว่าเราทำงานเหนื่อยๆให้เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นแรงฮิวใจแม่เชื่อปะเราถ้าหนูเป็นคนผู้ชายหนูต้องเทให้มันจบคืนนี้แล้วต้องไม่ต้องเสียใจทีหลังคือดีที่สุด
แต่เมื่อกี้บอกเขาไม่เคยไปเขาจะไปคืนนี้คืนแรก
ไม่เคยไปจริงๆ
จะโกหกเลยแม่มันโตแล้ว
ไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกวันนี้นาราจะพาหนูไปครั้งแรกถูกไหม
เอ อ
ถูกไหม
โต
จริงจริงไหมที่เขาแซวกันว่ามันหึงเพราะว่าเราไปเที่ยวบาร์โฮส
คือไม่ได้ถึงหรอกมันเป็น feel ว่าเป็นห่วงมากกว่าเพราะว่าเหมือนว่าเรามีเงินหรือธุรกิจที่ทำด้วยกันอะไรก็เป็นห่วงการใช้เงินมากกว่า
รอละ ใช่
แล้วอย่างภาพล่าสุดที่มันเป็นไวรัลว่าขึ้นบอร์ดว่าเขาง้อเรา ในสถานบันเทิง
หนูทำเองหนูทำเอง
อ่า
หนูทำเองหนูทำเอง
ทำไมอะเราทำเพราะ
หนูทำแกล้งเขาเฉยก็แบบเป็นคอนเทนต์เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกล้งเขา
เออ
เออ
เฉย
แล้วเขาว่าไงบ้างอะ
เขาก็ง้อหนูทุกวันแต่หนูไม่กลับไปอยู่แล้ว
โอ๊ย
จริงเปล่าคุณ
ยังไง
แป๊บนึง
นารา
ทำไมคำตอบมันดูเยอะดู
น่ารัก น่ารัก
ไม่มีค่ะก็
หนูเชื่อว่าคนดูดูออก
อะยังไงดูไงอ่ะในฐานะคนดูถ้าไม่ได้ในฐานะเป็นพี่สาวในฐานะคนดูดูไง
ยังรักเขาไหมยังรักเขาไหมยังรัก
ชีอะรักของชิว และชีก็ไม่ยอมให้ไปไหนด้วย
ไม่ได้รักแล้ว
เพราะขนาดล่าสุดยังไปแต่งหน้าให้เขาเลย
คือ
คือเขาอะฝากบอกไม่รักแต่ใจอะ
ไม่
แม่10 กว่าปีนะเว้ย
เอาจริงนะคือ3 เดือนหมดแล้วไงว่าตอนนี้หนูตัดใจจริงๆก็คือเหมือนว่าไม่ได้รักกันแล้วจริงๆแต่ว่าเป็นห่วง
ไม่รักเลยเหรอตอนนี้ไม่รักแล้วเหรอ
ผูกพันมากกว่าเป็นห่วง
ใช่ก็อาจจะเป็นเพราะเขาเริ่มจากการเป็นเพื่อนแล้วมันเป็นแฟน10 ปีมันมีแบบระยะแต่อย่างหนูเลิกแล้วเลิกไง
อ่า
หนูไม่แอบ
แล้วมีใหม่ยังเรามีใหม่ยัง
ไม่มีเพราะว่าหนูรู้สึกไม่อยากมีใคร
เออ
แต่ว่าก็ฝากธุรกิจของเราสองคนด้วยเดี๋ยวจะมีการออกเสื้อ
ใช่แล้วก็ ใช่
แล้วฝากกันแม่ด้วยนะ
มีมันด้วยมีมันด้วยใช่ไหม
มีพี่มันด้วยพี่มันจะอยู่เบื้องหลังในเรื่องของโครงการแล้วก็เสื้อตัวนี้ที่หนูออกทำมาจะเป็นเสื้อตัวตนนาราการเริ่มใหม่แล้วก็จะได้หมดนี่อยากมีวันหนึ่งที่มาเปิดแบรนด์แล้วจ้างนักข่าวมีบ้าง
เออ
วันนี้นักข่าวแม่ไม่หมายถึงว่า
นักข่าวมาเองไม่ได้จ้างเขาเชิญมา
มาเอง
เอาหน่อยเขามีการจ้างมีอะไรอ่ะอ๋อเหรอ
ทำงานค่ะ
อ๋อเหรอ ขอบคุณเลย
เออ
ไม่กลับมาที่ปุ๊กก่อนรู้สึกไงเวลารูปเราลงคู่กับมันน่ะและหลายคนก็บอกว่าอยากให้
ขอบคุณ
return กันเรารู้สึกยังไงคำ
ก็เข้าใจอะเพราะเหมือนแฟนคลับเขาก็อยากให้แบบเขาอาจจะติดภาพชินมา10 ปีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละก็บอกแล้วว่าก็เจอกันแบบทีละ2 วันแล้วก็เวลาเจอกันก็ถ่ายอะไรเล่นกันเหมือนให้คนแซวอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงไม่มีแล้ว
มันมีการคุยกันจริงจังมากับมันว่าเฮ้ยคนเราจะแบบคนอื่นเขาจะเข้าใจผิดไหมว่าเราจะ
3 เดือนแรกอะคุยกันค่ะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วก็เหมือนว่าใครอยากแซวก็แซวไปเพราะเหมือน ก็ไม่แทบไม่ได้เจอกันเลยแล้วเขาก็มีกลุ่มเพื่อนของเขาพี่ก็อยู่กับหนู
โอ้
นาราน้อง concentrate
ซึ่งอ่ะเอาความเป็นจริงเลยนะเขาตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดใจหนูก็เริ่มเปิดใจมีคุยกับคนอื่นเหมือนกันอะไรเงี้ย
และถ้าสักวันหนึ่งจังหวะโลกมันหมุนกลับมาที่จะต้อง มาเป็นมันเหมือนเดิม
หนูว่านะก็เป็นเรื่องของอนาคตอยู่ดีคือหนูก็
อ้าวดารา
หมายถึงว่าไม่ใช่ดาราเลยหมายถึงว่าหนูก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไรอะตอนนั้นอะแต่ว่าก็ยังทำงานด้วยกันตลอดครับ
แต่ขอบคุณไหมคนที่ก็ตามเชียร์คู่เรา
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยแบบมากๆมากๆเพราะดีใจมากๆที่แบบคนอยากเชียร์ให้เราแบบว่ากลับมาคบกันแต่ว่าก็มันเป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้ก็ต่างฝ่ายต่างแบบไปโตของตัวเองค่ะแต่ก็ยังมีธุรกิจด้วยกันเฉยๆ
ขอบคุณมาก
นาราเรื่องสุดท้ายคนเป็นห่วงเราเรื่องลิขสิทธิ์ The Face ที่เรา
อ๋อ
เออเราชี้แจงตรงนี้หน่อย
คือต้องพูดตรงๆว่า The Face เนี่ยเป็นที่หนูชอบมากเอาอันนี้พูดเรื่องนึงคือ
เออ
The Face อะเป็นก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณทุกคนเลยไม่ว่าเพจไหนตามเรื่อง The Face ที่เขากลัวเรื่องลิขสิทธิ์เราพยายาม safe ที่สุด
เออ
จะบอกตรงนี้ว่าทำเนี่ยไม่เคยได้รายได้อะไรเลย
เออ
เราเสียรายได้ทั้งหมดแบบว่าเราชอบหนึ่งเราออดิชั่นเนี่ยเราไม่ผ่านอยู่แล้วเราสละสิทธิ์และเรารู้สึกว่าเราชอบรายการเราทำเราอยากเข้าไปอยู่ในรายการ ไปดูเยอะเลยว่าดาราสมัครเป็นผู้ช่วยทีมไฟ
เออ
อยากเข้าไปอยู่ในรายการนั้นอยากมากและสิ่งทุกอย่างที่ทำไปเนี่ย นาราชอบและนารารักรายการนี้วันนี้หนูอาจจะพูดอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ามันทำไปแล้ว
อ๋อ
ถ้าวันนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆอันดับแรกหนูก็คงต้องขอโทษ
เออ
แล้วก็ต้องรับใช้ในสิ่งที่ตัวเองอะทำลงไปแต่แค่อยากให้รู้ว่าเจตนาอันนี้ที่หนูทำไปอะหนูชอบและหนูรักจริงๆเคยได้ยินคำหนึ่งของพี่เต้ว่าเขาจะเกษียณตอนอายุ40เขาจะหาคนที่แทนเขาเขาถึงจะไปได้หนูคือคนนั้นที่ต้องแทนเขาได้ จริงเพราะหนูรู้ว่าพี่เต้ชอบการอะไรและอะไรได้ถึงแม้ไม่ต้องอยู่ในตระกูลกันตนาก็ได้หนูจะสร้างมาใหม่ การที่ไปแทนก็ได้คือยังไงคือคนที่ครีเอทีฟคือคนที่สามารถคิดรายการอะไรที่คนชอบได้ The Face ที่หนูทำมาไม่ได้มีหลุดกรอบอะไรที่เราไป cover กันทั้งหมดแล้ววันนี้หนูพูดตรงๆว่าจะให้หนูทำยังไงอะในเมื่อเราทำไปแล้วสิ่งที่เราทำเจตนารักชอบและอยากเป็น The Face อยากเข้าไปอยู่ในรายการวันนี้ทำแล้วถ้าสมมติเขาจะฟ้องหรือไงก็ตามหนูก็ต้องรับผลเวรผลกรรมที่ทำไว้ถึงจริงๆถ้าวันนี้เขาฟ้องเรียก10 ล้านไม่มี
ไม่มี
จริงหนูก็ต้องยอมเข้าคุก
ไม่ต้องฟ้องแล้วไม่ต้องขึ้นศาลแล้ว
ไปดึงนะไม่มีถ้าเขาฟ้องขึ้นมาจริงๆเราต้องยอมเข้าคุกสองถ้าเขาทำยังไงเราก็ต้องทำตามที่เขาเรียกร้องเพราะสุดท้ายแล้วว่าเราทำไปแล้วแก้ไขไม่ได้แล้วว่าและอย่างหนึ่งแต่หนูเชื่อว่าเขาคงไม่ฟ้องเพราะว่าเขาคงเห็นเจตนาหนู
มี
เราไม่ทำรายการในโทรทัศน์ โทรทัศน์เนี่ยมันทำแล้วมันมีเรตติ้งช่องที่เขาได้รายได้ที่ชัดเจนของเราไม่มีรายได้ของเราเป็นการที่เราทำเพราะชอบแล้วหนูเชื่อว่าพี่เต้และนาโอมิเนี่ยเขาจะรู้ว่าหนูเนี่ย มีความรักเข้ามาในใจเพราะตอนนี้คนคอมเมนต์ว่าคุณเต้ไม่เท่าไหร่
แล้วนาโอมิ
แต่นาโอมิอาจจะฟ้องเราเข้าคุกแน่นอนเราบอกว่า
อ่ะ พูดอังกฤษด้วยแปลเป็นอังกฤษให้ด้วย
พูดอังกฤษ
คืออยากจะบอกว่าจริงๆเราชอบมาก แต่
ถึงยังถึงอังกฤษยัง
พูดตรงนี้อะไรนะคนคอมเมนต์ว่าคุณเต้จะฟ้องไหมเขาบอกว่าคุณเต้น่าลงน่ารักโอเคเข้าใจแต่นาโอมิเอามึงเข้าคุกแน่นอน
เฮ้ย
แต่เราพูดว่าจริงๆถ้าเขาเข้ามาหาเราจริงเขาจะรู้ว่าใจเราอ่ะไม่มีเจตนาหาเงินแต่เรารักรายการเขา
อ่ะ
ถ้าอยากจะบอกกับนาโอมิว่า I believe that and not to play game. We would like the fate and together. I touch and not together. Last week you did my team, but today is my turn. You ผมตรง and not I มอง you same same beautiful and not to play game. I same same C Bell and not to play game. We would like I love Sabina. I love last week. I love pencil. แค่นี้แหละแม่ วันนี้หนูแต่วันนี้หนูมีความสุขว่าหนูได้ทำตอนนี้อยู่ในเรือนจำหนูอยากทำอะไรหลายอย่างไม่มีโอกาสได้ทำวันนี้หนูได้ทำแล้ว ถ้าอะไรมันจะเกิดก็ยอมรับแค่นั้นเอง
ความสุขของเรามันแลกหมดไปกับกี่ล้านในการที่แบบสร้าง production สร้าง
อันเนี้ยสาม EP ที่ทำมาหมดเป็น1,700,000 บาท แต่เขามีกังนำคลินิกจ่ายให้ แต่ว่าเราไม่ได้อะไรเราเหนื่อยด้วย แล้วก็มีส่วนตัวที่เราจ่ายดารามาเล่นกับเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคขอบคุณ ได้คือได้ความสุขหมดเลย ไม่ได้อะไรเลยแบบโอ๊ยล้านเจ็ดเราไม่เอาเงินใช้นี่ล่ะเขามีคนมาจ่ายให้ เราไม่ได้ว่าได้สปอนเซอร์มา4 ล้านแล้วเข้ากระเป๋าเราไม่ใช่เราแค่เขาจ่ายค่าตากล้องค่าอะไรแค่นั้นเรามีความสุข
อยากบอกอะไรคนที่เขาชื่นชอบเขาบอกว่ามันสนุกกว่ารายการจริง
อ๋อจริงเอาคนแบบคอมเมนต์ไม่แต่จะบอกว่าวันนี้หนูเข้าใจรายการ The Face อาจจะเป็นอะไรแบบใหม่ๆ แต่เราก็รู้สึกว่าขอขอบคุณทุกคนที่ชอบแล้วก็ดูให้ทุกคนดูมีความสนุกสนานเฮฮาเชื่อว่าถ้ามันจบ EP 5แล้วมีปัญหาอะไร Final Walk เจอกันแม่
เพราะไม่เราถามกันถ่ายทำยังไงเขาจบ EP หนึ่งเราทำเลยหรือว่ายังไง
ไม่เราถ่ายไปเลย เรา cover จากซีซั่น2ซีซั่น3ซีซั่น4กับแคมเปญที่เราชอบ ใช่แค่นั้นเอง
มีคุณกระรอกไหมมีคุณกระรอกไหม
ไม่ได้เชิญไม่ได้เชิญ
ติดงานเธอติดงานชอบที่บางแสนไม่รู้เป็นโรคอะไร
เอ้าแต่มีอะไรอ่ะ
บางแสนมีน้ำทะเลไงแม่
เอาฝากหน่อย
สุดท้ายแล้วฝากให้สาม mentor สาม
ฝาก EP กี่ EP
mentor ด้วย
ฝากสาม mentor นะทั้งของเราก็คือปาอันหนูและพี่เพชรขอบคุณมากที่มาร่วมรายการแล้วก็ขอขอบคุณ The Face ให้ลูกสาวได้ทำเหอะหนูไหว้แหละไม่มีได้รายได้ไม่มีอะไรเลยมันไม่ใช่รายการโทรทัศน์ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าให้ทุกคนดูมีความสนุกสนานเนี่ยอาจจะมีคนถูกใจผิดหวังกับรายการเพราะเราอะชอบ The Face มากเรารู้หมดเลยนะ ดันเราสตาร์เรารู้หมดเลยถ้ามีรายการที่ไปแฟนมันธุ์แท้ The Face ฉันไป
ถ้าดูหน้าปุ๊บดิเหมือนไม่เชื่อ
เชื่อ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 
อยากให้ทุกคนรอดูแค่นั้นเอง
อ้าวก็ฝาก support น้องนั่นแหละ ตอนนี้น้องรับงานแล้ว ไม่รู้ก่อนอันนี้ไปไหนมา
ค่ะ ก็พี่แต่กรุงเทพไงแม่ โอเคชอบถามอีดอกเรื่องคุกอ่ะ ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะตักจะจำไม่ลืมเลยสัมภาษณ์เพราะเราแบบไม่ได้เบอร์ดังอ่ะเนาะเขาเลยไม่อยากสัมภาษณ์แต่วันนี้ขอบคุณมากทีวีพูชอบเอาคลิปไปลง